เอา
ไอ้เกียนเนี่ยหลายรอบละ
มึงมันโง่อีสุนีกูเอาไปขายตัวละกูเอาแค่100เดียวแม่มึง
กูขอทีนึงได้ไหมว่าให้คนดู ขอทีนึงเถอะว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ มึงแรงเกิน
อุ้ยเจอโปคนดูเจอโปปัญญา
เฮ้ยเจอโปรปัญญา
เจอโปปัญญาคนดูเจอโปปัญญา
เอ้ยอย่าหัวร้อนน้องชาย
สุนีโดนควาย
ตาย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยคือเดี๋ยวพี่จะทำให้น้องมีความสุขเองนะน้องชายน้องศรราม ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมวันนี้อยู่ช่องแสนดี Channel นะครับ
เจอโปได้ยังไงอ่ะ เล่นแรงแกแล้วแม่งเจอโปตลอดเลย
คือวันนี้เนี่ยผมเห็นคนดูคอมเมนต์เข้ามาหลายคลิปแล้วบอกว่าพี่ช่วยทำให้ศรรามมันมีความสุขหน่อยแบบพี่ทำให้ศรรามมันมีความสุขบ้างได้คือวันนี้เนี่ยการที่ศรรามมันจะมีความสุขได้นะครับคือการ donate ให้มันนะคนดูซึ่งวันนี้ผมเติม wallet มาแล้วนะครับจำนวน 3,000 บาทนะครับเพื่อที่จะ donate ให้ศรรามคนเดียวเลย 3,000 เนี่ย donate ให้มันคนเดียวเลยไอชานชั่วเนี่ยเอ้ยใช่ชาติโชคเนี่ย ก็เดี๋ยวผมมี คน ให้คำพูดมาให้อีกหนึ่งคนคนดูนี่ไอโก้มาดิไอโก้มาดิ เดี๋ยวคือเดี๋ยวผมจะพิมพ์ภาษาอังกฤษให้มันคำแรกนะครับเดี๋ยวคำแรกเลย
กูขอให้แม่มึงตายห่าตายโหงสนะอสัตว์
เปิดหัวเลยแล้วกันเอา500เลยกันครั้งแรกคือเอา500 เลย
อยากเลียเม็ดแตดกับ
อ่ะ อันนี้คำที่พี่พิกเกเขา request ไม่เลยนะครับคนดู
สนับสนุนโดยซีเรียลตราสุนีกินได้กินดีสั
อ่ะคนดูคำแรกไป
สุนีโดนกูเย็ดแล้วเมื่อคืนตอนตีสองค่าอาหารหมา
500 บาทคำแรกไป 500 บาทอ่ะผม donate ไปละ
เมื่อคืนตอนตีสองบ้านพ่อมึงอ่ะ
คือผมจะแปลให้นะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังมันแปลว่าสวัสดีศรรามโนหนึ่งทำไม
ก็ตอนเมื่อคืนตอนตีสองไอ้ที่นี่โรคจิตบอ เฮ้ยมึงมีสมองไหมว่า
บริการ
หน้า
จิตใต้สำนึกไอ้
สุนีแอร์
คุณถึงไม่เหมือน
สัตว์
ไลน์คุณจะไม่ตาย
มนุษย์ฟันเหยินปากกว้างจมูกโตแต่สิ่งเดียวที่
ของวงการ เนี่ย
ผมใช้
ผมรู้สึกดี
ร่างกูยังเรียกเลย
ท่าพระเจ้าหลุยที่สองถล่มลอนดอนมอสโกกระทุ้งอีเจ้สุนีครับ
คือการมองหน้าคุณทำให้ ผมมีแรงบันดาลใจที่จะขายลาบ
โอ้โหหลุยถล่มลอนดอน
เฮลโลศรราม No 1 one of your face not like a human barking tooth but the only thing I feel good about is look
เดี๋ยว รอ donate ผมขึ้นคนดูนี่มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย แล้วมึงไม่อ่านล่ะ เฮ้ยมันไม่อ่านคนดู
สวัสดีครับพี่ราชาลิง
ไม่อ่าน
โอ้
บาบูน
มันไม่อ่าน
กูตายราชาลิงบาบูคนแม่มึงอ่ะกูแตกเลยโอ้คุยเออ
เดี๋
แม่มึงมาก่อนไหมวะ
ยวต่อไปนะครับคือผมจะเป็น
ฮะ มันถึงได้ปากดี
ทำไม
ค
ขนาดเนี้ย
ตอร์ปิโด้ถึงอยู่ใน
สัตว์
ำไทยแล้วกันนะ
ตูดแม่พี่ครับ
ซึ่งผมเตรีย
ตอมิโดบ้านพ่อมึงอยู่ในตูดแม่พี่
มคำพูดมาแล้ว อาจจะแรงนิดนึงนะครับแต่คนดูอย่าดราม่าเพราะว่าอันนี้คือการ
ไอ้เหี้ย มา กูเจอห้องละ
ทำให้ศรรามเขามีความสุขนะคนดู
แต่ว่ากูต้องพิมพ์ไม่หามันนะ
สุนีเท่ากับ
กูเข้า
อ่ะผมโดนไปแล้ว200คนดู
สุนีกะหรี่ชายแดน
มันเข้าไม่ได้ฟังกูดิสัตว์
โดนไปแล้วโดนไปแล้ว นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กันน่ะ
อยากรู้ว่าอันนั้นทรงผมหรือกีบมะม่วงครับ
สัตว์
มันเมินกูอีกแล้ว7 2 อันแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย อยากรู้ว่า
มันเห็นละมันเห็นละ
กินมะม่วงบ้านพ่อมึงไอ้สัตว์
เนี่ยกี่มะม่วง
กินมะม่วงแม่มึงอ่ะเหี้ย
กี่มะม่วง
ทรงผมกูออกโอป้าบอกกูผมทรงมะม่วง มึงคิดได้ยังไงวะคนดูผมกูออกโอป้าหรือมะม่วงไว้สัตว์ โอป้าจะชัดเลย
ผมบ้าจะจัดเลย
ทรงผมแม่งยังหล่ออย่างกระดาราเกาหลีคำนาคำเนาะ
200 คนดูอีก
มันเหมือนกับดารา
อย่าดาลิง
200 ผมโดนไปอีก
เกาหลีนะ
บาบูเลยครับอีสุนีหี
200คนดู
คุณจริงๆเลยว่ะ
หัวร้อนละ
เฮีย
อันนั้นฟันหรือรั้วบ้านหมาครับพี่ศรราม
รั้วบ้านหมาบ้านพ่อมึงไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่หลายรอบแล้วไอ้สัตว์เฮ้ย เฮียโดเนท200แล้วปากดี โอ้โหรั้วบ้านหมามันคิดได้ยังไงวะ เหมือนรั้วบ้านหมาก็ดู
โอ้ยยิ้มให้ดูด้วย
ไม่เหมือนเลยนะ ไม่ได้มีความเหมือน
เอาก็โดผมโดไปอีก2โดไปอีก200โดไปอีก200 ผมโดไปอีก 200อ่ะ
หลายรอบละ
คือคนดูอย่าดราม่านะครับคืออันนี้ผมทำแค่แบบเพื่อความสนุกนะครับเพื่อความสนุกเฉยๆนะครับคืออันนี้ผมแบบว่าทำให้ศรรามมีความสุขด้วยนะผมนะโดเนทให้น้องอย่างเงี้ยถึงมันจะมีหัวร้อนคำพูดอาจจะรุนแรงแต่
พี่
พี่ศรรามครับคะแนเห็นป้า
ดูเพื่อความบันเทิงแล้วมันจะหาเชื่อผม
มีแต่คนบอกกูหน้าตาเหมือนลิงบาบูเหมือนอะวะคนดูมึงตอบกูได้ไหมวะ
นี
เหมือนหนอ่
เอาง่ายๆนะพี่ศรรามปากพี่เหมือนกับหมาจรจัดที่ปากสปรกอะ
มาแล้ว
โอ้โห เฮีย แรงเกินไปเป้าไอ้สัสมึงโดนเน่แรงเกินไปเป้าฮะ
มึงจะไปด่าแม่พี่ศรรามทำไมวะพวกลากมะม่วงอีสุนีขายดีแม่งทำหำปลอม
มึงโดนเน่แรงเกินไปเป้าเหมื อนปากที่สกปรกแม่มึงไงไอ้สัสเหมือนปากที่สกปรก เฮียมึงคิดได้ยังไงวะ
กูว่าไอ้ที่โดนในคอนโด
ปากที่สกปรก
พี่ช่วยมอง
ไอ้ที่ 3,000 เนี่ย
เอ้ยนี่มันหลายรอบ
ที่อยู่บนเขาหน่อยครับ
น่าจะเอาไปซื้อน่าจะไปซื้อกล้องใหม่อ่ะไป
ทรงผม
ตลก
คอนโดอีก 200นี่ไปแล้วอีก
เท่ดีนะครับมองไปมองมา
ผีหลอก
200กำลังเดือด นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรือคดีเด็ดเจ็ดสีอยู่
นั้นหูหรือหางลิงอะพี่ขอยืมมาใส่เรือยาวหน่อย บูน
ไม่ได้มีความเหมือนห่างลิงเลยควาย ยังมาใส่หัวหมาบ้านพ่อมึงไง มึงจะปากดีกับกูได้ไหมวะ
หน้าอาอก
200 200 200ไปโดไป เดี๋ยวไป200
กูอยากรู้ที่อยู่มันชิบหายเลยว่ะ กูจะได้ไปกระทืบถูกคนนะกระทืบแม่งให้เช็ดเม็ดเลยซัดมึงคิดได้ยังไงวะ
เดี๋ยวเรารอ donate ขึ้น
ไอ้ควาย
ธรรมดาคนดูคนดังอย่างเงี้ย donate ขึ้นเยอะ
สุนีนักโดนร่ม
มันเยอะ donate ผมไม่ขึ้น 400นะคนดูสองครั้งแล้วไม่ขึ้นเนี่ย
เฮียนี่ ปากดีไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรต้องเป็นปากดี
เฮ้ยนี่มาแล้ว
นั้นหัวกระโหลกคนหรือลิงบาบูนพี่ทรงมันแปลก
ตรงมันแป้งๆแม่มึงอ่ะกูก็คนอ่ะ
<laughs>
กูไม่ใช่ลิงนะเว้ย
เบื่อซักผ้าอยากซักแม่อีสุน
เจ็บใจชิบหายเลยเดี๋ยวนี้แบบเนี้ย
เจ็บใจ
ี
บอกกูนั่นหัวกะโหลกหรือหัวลิงบาบูน แล้วมึงอ่ะไอ้สัตว์
พี่ศรรามอุรับมองดะล่องหน่อยครับโอ้โหหน้าเหมือนลิงบาบูนหูห้อย
อย่าให้กูเจอมึงนะ คนละครึ่งทางกูไม่เย็ดแม่คนละครึ่งทางกันเลยอ่ะ
โอ้ยนักเลง
เลย
จับมือชกมันมือแทงแลกเหงื่อปาดเหงื่อปาดซ้ายปาดขวาเอา
นักเลงโอ้ยเดือดเดือดเดือดโอ้ย ปัด ซ้ายปัดขวาโอ้ยไอ้มาแล้วมาแล้ว
จะด่า พี่ศรรามครับพอดีบ้านผมต้องการจะทำสวนเตะขาดเสียมขุดดินไม่ทราบว่าจะพอยืมฟันพี่ศรราม
ฮะ มึงจะยืนฟันกูไป
สุนีเบอร์ตองกะหรี่บาทเดียว
เอาไปขุดหน้ามึงก่อนนะไอ้เหี้ยเอาไปขุดดินฟันกูนั่นนะไปขุดดิน
ยิ้มอีก
ไม่ได้มีความเหมือนเสียมเลยเหมือนนะวะ
พี่สตรีมตอนไหนบ้างหรอหัวใจ
ยิ้มอีกแล้ว สรุปว่าวันนี้ผมให้ความสุขหรือทำให้มันหัวร้อนอีกวะคนดูงงๆแล้วตอนเนี้ย
สอนรามครับไอ้ควายนั่นมันแม่กู ถ้าแม่กูได้ยินมึงยิ้มอย่างนี้คงภูมิใจแน่เหี้ย
ดีมาแล้ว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 
ตอนนี้บ้านผมมีกลิ่นเหม็นเหม็นเตะผมไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรเตะถ้าได้จมูกพี่ศรรามมาดมน่าจะรู้
แต่ฮะ ได้จมูกพี่สอนรามมาดมน่าจะรู้มากมึงกูไม่ใช่หมา
สุนีโดนใครเซิงครับลูกถึงเป็นลิงบาบูน
โอ้โห เหี้ยปากดีนะ ไอ้สัตว์ บอกว่าถ้าได้จมูกกูไปดมน่าจะรู้
เองจะใส่กับพี่ตอนไหนวะศรรามน้องรัก
มึงคิดว่ากูเป็นหมามึงน่ะควาย
นี่
เหลี่ยมว่ะ
ผมโดไป
สุนีขอ
ว้า
แบบเรื่อยๆนะคนดู
เย่ตูดหน่อยเดียวให้ 1,000
ผมจะพิมพ์โดไปแบบเรื่อยๆแล้วกันนะ คนดูคอยดู reaction ไอ้ศรรามเอาเองแล้วกันนะแต่ผมจะโดไปเรื่อยๆนะ
เฮียเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอเคยเห็นโดเนทดีๆบ้างวะ
เฮ้ยนี่มาแล้ว
งั้นคางหรือสามเหลี่ยมจัตุรัสเข้าฉากเข้ามุมดีนะพี่
เอา ก็หน้าตากูมันหล่อไงควาย เชี่ยนี่มันมีปัญหาอะไรกับกูมากหรือเปล่าวะ
อีสุนีหน้าด
คางหรือสามเหลี่ยมจัตุรัส
ี
อันนี้กูไม่ได้ทำศัลยกรรมมานะแต่คางแบบเนี้ยเขาบอกเขาชอบกูมากมันเหมือนแบบเหมือนดาราเกาหลีเหมือนแบมแบมแต่โครงหน้ากูให้นะ
สุนีขายหอยให้นิโก
เหมือนไหมว่าโครงหน้ากูมันเหมือนแบมแบมไหมว่าดาราเกาหลีเนี่ย
ตอนนี้เหลือ 300 wallet นะคน้ดูแต่ว่า
เออเฮ ย เฮียสคุ้มเลยนะไอ้สัตว์
เราจะไปแต่ว่าเราจะดูให้หมดเลยนะ
สองคนหนึ่ง
3,000 บาทวันนี้นะ
ขอยืมฟันขุดบ่อน
นี่มาแล้วคนดู
ปากดีจังวะ
พี่ศรรามผมเป็น FC พี่ตัวจริงเลยครับผมเห็นพี่คุ้ยขยะหน้าบ้านผมกินประจำเลยชอบผ้าอ้อม
เฮ้ย อะไรนะ ผมเป็น FC ตัวจริง
อีสุนีตายแล้วหรอครับ
ดูปะ
ผมเป็น FC ตัวจริงพ่อมึงบอกเห็นกูใคร คุยตั้งใครสั่งขยะ
ผมอยู่ตั้งแต่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งแน่นอนเห็นอีสุนีโดนเย็ดทุกวัน
กูไปทำตอนไหนครับ มีแต่กูเนี่ยไปเดินห้างไอ้ควายมึงเห็นผิดคนไล่สัตว์
ไอ้นี่คือเป็นคำโดนในสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าวอลผมหมดแล้ว
มินิโกอะไรครับ
3,000 บาทนะครับ
ผมขอเบอร์หน่อยตรวจไปจับตัวแล้วไม่มีหมาดมกลิ่นผมว่าน่าจะให้พี่ศรรามไปนะครับเพราะว่าดมกลิ่น
มา หมดแล้วครับทีนี้เราก็จะเดี๋ยวผมก็จะมานั่งดู reaction ไอ้ศรรามเหมือนกันนะครับ มาคนดู
แล้วแม่มึงอันนี้โกไอ้ควายเอาไปให้เคแม่
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนดูมาแล้ว
พี่ศรรามคือโนหนึ่งในใจทุกคนถ้าพี่เกิดเป็นคนผมคงนับถือพี่มากเสียดายที่พี่เป็นได้แค่ลิง
เอาเลยนี่กูไม่ใช่คน นี่กูไม่ใช่คน
สุนีขายกี่บาทครับ
เอ้า ไอ้เหี้ย กูไม่ใช่คนเหรอไอ้สัตว์ กูก็คนด้วย
ข้าสาปแช่งอีสุนี
โอ้ โดนเน่นอย่างนี้กูเจ็บใจชิบหายเลย ไอ้สัตว์เพื่อนมนุษย์ทำมากูแบบนี้เนาะ
จำกูไว้อีสุนีขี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 ้อี
เหมือนหัวใจกูหยุดเต้นอ่ะ โชเฟอร์มึงเรียกหมอด่วนเลย
จะไปด่าพี่ศรรามทำไมครับเขาไม่ได้
มึงเรียกหมอด่วนเลย คนนะเว้ย
ได้เดี๋ยวผมต้องโดนไอ้คำปิดท้ายด้วยไปแล้วนะลิงบาบูนเจ๊ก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 
เหี้ย
เดี๋ยวผมโดนไอ้คำปิดท้ายด้วย
ชอบจริงๆเลยว่ะ
นี่พี่กายปิดท้ายด้วย
มึง
กู
แสนดี
จะด่าแม่ศร
ชอบจริงๆเลย
อะไรนะ
รามเขาหาพ่อมึง
ปิดท้ายแสนดีโนวัน
ปิดท้ายด้วยแสนดีโนวันนะ
หรอ
ใช่ใช่
พ่อมึงไอ้ควาย
อะไรอะแสนดีโนวันให้ตัง
ไป ใช่ใช่
เออใช่ถูกครับน้อง
สอนรามไปกินกล้วย
ได้
โทษทีน้อง
นี่มาแล้วมาแล้ว
พี่ศรรามทำแมมพี่เล่นได้ฉลาดน้อยจังเลยครับฝีมือก็เหมือนจะดีแต่ไม่ดีเท่าไหร่หน้าตา
โอ้โหทำนาครับ
ไอ้เหี้ยทำไมมันสั้นจังวะ
ฝีมือพี่ไม่ดีเท่า
ขอให้
ตามจริงมันยาว
หน้าตาหรอก
ครอบครัวชานุสังวรกุลตายหาตายโหงสุนี
กว่านั้นเว้ยคำเมื่อกี้คนดู คือคำเมื่อกี้มันเป็นคำที่
ฝีมือพี่มันไม่ดีเท่าหน้าตาหรอกครับ
ด้วย
เดี๋ยวนะผมพิมพ์ให้
หน้าตาพี่มันหล่อกว่าฝีมืออี
พี่สอนรามครับ
ดูดิ
ทำไมพี่เล่นได้ฉลาด
ทรงผมกู
สุ
น้อยจัง
ก็ให้
นีสัตว์
เลยครับฝีมือ
หน้าตากู
นรก
ก็เหมือน
ก็ได้หล่อ
ไอ
จะดี
เย็ดดอกทองอี
ก็หล่อ เท่
แต่ไม่ดี
สัตว์ส้นตีน
ก็เท่
เท่าไหร่หน้าตา
อีซุนี
เหมือนโอป้า
ก็เหมือนเทพ
เสือกมาเหี้ย
ดาราเกาหลีอ่ะ
พิทักษ์เลยพี่นี่
ไอสัตว์อีสาน
เนี่ยเห็นไหม
มันเยี่ยมจริงๆ
เลว
มึงดูดิ donate
เลยไอ้สถุน
เว้ย
เมื่อกี้200อ่ะมันบอกกูหน้าตาหล่อกว่าฝีมือกูอีกเชี่ย
โอ้โห ไอ้ นี่
พี่สอนรามผมให้พี่ 100,000ช่วยมาวิ่งไล่คาบลูกบอลเป็นเพื่อนหมาที่บ้านผมหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย ได้ครับ
เอา
ไอ้เคียนเนี่ยหลายรอบละ
มึงมันโง่อีซุนีกูเอาไปขายตัวละกูเอาแค่100เดียวแม่มึงอ่ะ
กูขอทีนึงได้ไหมว่าให้คนดู กูขอทีนึงเถอะว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ มึงแรงเกิน
ต่อยกับกูไหมไอ้ควายยะไอ้
ไอ้ราม
ไอ้เย็ด
ซุนี
ไอ้
แม่มึงหลายรอบละ
ฮีขึ้นลาจากน้องต้า
มึงไม่ใช่แค่รอบเดียวอ่ะ มึงหลายรอบแล้วอ่ะ ไอ้สัตว์ อย่าปากดีอะกู
ไอ้ราม
ทำไงให้ดังไออย่าดังเหมือนที่รักบ้าง
มึงอย่าปากดีอะกู อย่าให้กูเจอมึงตัวจริงนะไอ้สัตว์อย่าให้กูรู้ว่ามึงเป็นใครนะ
เดี๋ยวรู้แน่เดี๋ยวมึงรู้แน่เดี๋ยวมึงรู้แน่
โอ้ย
มองซ้ายเหมือนแบมแบมมองขวาเหมือนณเดชน์มอง
สรุปกูทำให้มันมีความสุขหรือทำให้มันโมโหไว้
เอาลูก
เดี๋ยวพอรู้ว่าเป็นใครอ่ะมันด่ากูยับแน่นอนชัวร์ชัวร์เลย
กูว่าคนในสัตว์
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนดู
แสนดีโน 0.1 โดเนทตังให้สอนรามไปซื้อกล้วยกินเจี๊ยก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 
ไอ้เหี้ยแสนดี
สุนีหีเหม็นนอนกับพ่อกูยังไม่เท่าไหร่ไปนอนกับพ่อมึงแล้วคงจะเบื่อละไอสัตว์ควยสุนีแม่ม
กูรู้ตัวละไอ้เหี้ยกูรู้ตัวละ เดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอกู เดี๋ยวมึงก็ได้เมียกูแน่ เหี้ย
อย่าไปด่าแม่พี่เขาเลยครับอีสุนีกระหรือตู้ขี้
เมียกูในชีวิตจริงเนี่ยกูกำลังจะไปด้วยไอ้สัตว์ กูจะไปกระทืบมันน่ะเหี้ยเนี่ย กูไม่ไว้หน้าแม่งด้วย กูเอาแม่งแน่กูฝากไปถึงไอ้แสนดีนะ
ผมชอบพี่มากเลยครับพี่ยิงหัวคมมากเลยครับดาเมจแดงเทือกเลยครับเด็กป
กูฝากไปถึงพวกคนดูทุกคนด้วย ถ้าเจอกูข้างนอก มึงไม่ต้องเข้ามาทีละคนนะ
0.2 แถวบ้านผมยิงคมกว่า
กูขอแบบเข้ามาพร้อมกันเลยอะ
พี่สอนรามแม่งเหมือนเบมเบเลวะโทษ
ตอนนี้ อยากโดนกระทืบไอ้เหี้ย เจอกูข้างนอก
กูอยากลองแบบโดเนทคำซ้ำๆมาแบบ
รู้อยู่ละ อยากโดน
เดี๋ยวเอาแบบคำเดิมๆดูดิ
จากกูยิง
ไอ้นี่มาแล้ว
ดีเนาะ
แสนดีโดเนทให้สอนรามซื้อกล้วยเจี๊ยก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 
มึงไม่ต้อง donate ให้กูหรอกครับซื้อกล้วยไอ้เหี้ยแสนดีมึง donate ให้ตัวมึงเองอะไปซื้อกล้วยนะไอ้สัส ถ้าทางจะเหงามึงเอากับกูสักหมัดไหมวะ
รักนะพี่สอนราม 5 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
ฮะ มึงแลกกับกูไหมวะ มึงกับกูอะตบตากันดิ มึงตบตากูไอ้แสนดี
โอ้ยผมสบตาพี่อยู่พี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วพี่เป็นอะไรเนี่ยพี่อะไร
สุนี่เหี้ยนจัดเมื่อวานกูเลยจัดให้แล้ว
พี่เป็นอะไร
เอากูสักหมัดไปไว้สัตว์ปากดิมเนี่ยอย่าให้กูเจอมึงในชีวิตจริงนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเนี่ยจะไปมีกับมึงละ
แสนดีโดเนทให้สอนรามซื้อกล้วยเจี๊ยกเจี๊ยก
โอ้โหอย่างนี้อีกแล้ว กูไม่ใช่ลิงครับกูไม่ชอบกินกล้วยแล้วมึงก็เป็นควายอะไรกูไม่ไล่สัตว์ เจอแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยวะ
เจี๊ยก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 
โอ้ กูบอกกูไม่ใช่ลิง
สุนีหน้าอีควย
อุ้ย อะไรนะ
น่าจะหมดแล้วนะครับคนดูครับ
กูขยะแบบแม่พี่เป็น็
ก ยายก็นะไม่รู้ว่าจะให้ donate ให้ความสุขศรรามหรือทำให้ศรรามหัวร้อนหนักกว่าเดิมนะครับก็ยังไงก็คนดูก็พยายามอย่าดราม่านะผมเห็นคนดูแบบชอบดราม่ามากเลยเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าคือต่อให้ผมทำคลิปกับศรรามแล้วทำให้ศรรามหัวร้อนเงี้ยสุดท้ายแล้วคือยังไงผมก็ ขอโทษน้องมันอยู่ดีนะครับอันนี้มันคือแบบว่าแค่ความบันเทิงที่จะแบบทำให้คนดูดูได้รับชมเฉยๆอยากให้คนดูแบบรับชมด้วยความที่แบบว่ามีความสุขและหัวเราะและฮากันครับก็โอเคครับก็ยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะ ดาวน์โหลดและไปเตรียมตัวอะไรมาให้ดีกว่านี้นะคนดูรอบนี้ขออภัยด้วยแต่ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคนดูบ๊ายบาย พี่ศรรามเขาจะเอาผมแล้วคนดูเขาจะบวกกับผมแล้วช่วยผมด้วยนะทุกคน